ขับเคลื่อนองค์กรด้วยการสร้างแรงบันดาลใจเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากครับ ผมบรุษนิมิตยนต์เรียกสั้นๆว่าเทอร์โบก็ได้ครับ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง Deschooling Game พวกเราสนใจเรื่องการนำเอาบอร์ดเกมมาสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้คนครับ การบริหารองค์กรที่มีคนอยู่ร่วมกันจำนวนมากเนี่ยครับ สิ่งสำคัญคือการใส่ใจในรายละเอียดครับ เพราะแต่ละคนที่ทำงานครับย่อมมีความต้องการที่แตกต่างกัน ในฐานะผู้บริหารองค์กรครับจำเป็นจะต้องสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้พวกเขาเนี่ยมาทำงานร่วมกันครับ หลาย ๆ องค์กรนะครับมักจะเข้าใจว่าการจ่ายค่าตอบแทนที่สูงเนี่ยคือการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงาน แต่จริง ๆ แล้วนับว่าเป็นแค่การตอบคำถามที่ถูกครึ่งเดียวครับ องค์กรชั้นนำของโลกนะครับอย่าง Google เนี่ยนอกจากจะมีการจ่ายค่าตอบแทนที่สูงแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับก็คือการที่เขารับฟังเสียงของพนักงานครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือหลาย ๆ องค์กรเนี่ยเลือกที่จะออกแบบแรงจูงใจจากผู้บริหาร หรือฝ่ายพัฒนาบุคคล หรือจากตัวเลขผลประกอบการ แต่ที่จริงแล้วมีอีกหลายวิธีการครับที่สามารถออกแบบแรงจูงใจได้ ไม่ว่าจะเป็นการออกโปรเจกต์ที่น่าสนใจ หรือการเปิดโอกาสให้พนักงานได้พัฒนาตัวเองได้หลากหลายวิธีการ อย่าลืมครับว่าสิ่งนี้จะช่วยให้พนักงานสร้างแรงจูงใจได้หลากหลายขึ้นครับ นอกจากเรื่องที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือการรับฟังเสียงของพนักงาน ซึ่งเป็นจุดสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างแรงจูงใจใด ๆ นะครับ มีอีก สอง สิ่งครับที่ทุกองค์กรจะต้องใส่ใจครับ เรื่องแรกคือการหาสมดุลระหว่างการลงโทษและการให้รางวัลครับ หลายๆองค์กรเลือกการลงโทษอย่างหนักครับ เพื่อให้คาดหวังว่าพนักงานจะเกิดความกลัว แล้วก็จะได้ตั้งใจทำงาน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดมากเลยนะครับ อันที่สองครับก็คือการที่เราจะต้องเปิดโอกาสให้คนที่ทำงานครับสามารถเติบโตได้ ไม่มีองค์กรไหนหรอกครับที่มีคนอยากจะทำงานด้วย ถ้าหากวันแรกที่เขาทำงาน แล้ววันสุดท้ายที่ทำงานยังคงเป็นตำแหน่งเดิม ได้ค่าตอบแทนเท่าเดิมครับ ต้องบอกเลยครับว่าการจะเป็นองค์กรที่รักษาพนักงานไว้ได้ สร้างแรงจูงใจที่ดี ไปจนถึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงาน สิ่งนี้ฟังดูแล้วยากใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้จะง่ายขึ้นครับ ถ้าหากมาเรียนรู้เรื่องของการเสริมพลัง สร้างแรงจูงใจให้กับคนทำงานในองค์กรอย่างยั่งยืนไปกับผมที่ FutureSkill ครับ